สบายดีทานผู้ส้มที่เขาลงหักถุกถุงมองถุกถุกบอนมื่อนี้เขาสิพาพี่น้องไปสอนพี่น้องหาอยู่หากินตามเซฟเลยพี่น้องเยเซฟจำฟอนมาพี่นอ้องไปเบิร์ไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้บรรยากาศมันชีเป็นจังเลยตอนนี้ก็ใกล้สีมืดเลยพี่น้องใช่ไหมต้องเวียนใกล้สตกดินเลยเพราะว่าขันเข้าไปแต่เวลาแม่กับสอนมันก็สีบดขึอนพี่นอ้องเราไปเบิร์ไปส้มน้ำกันเลย นี่เราก็ไปครับเราจะไปชวนหมูทั้งหน้าอเลยพี่น้องเราจะวิ่งเสียงจันไปน้ำหากินตามนอกบรรนาแหละพี่น้อยต้องเว้นไก่สิตกดินเลยพี่น้องได้เวลาไปเลยสอนน้ำเซ่พี่น้องยขันแฮมเข้าไปแต่เวิ่ไล่มันก็สิบวัตถุน้องไปช่วงคำคำ เี๋ยไปไปไปนี่สมาชิกนี่ยอืมหอดอะไรพี่น้องนี่ฮอดบอลเท้าสีสอนเลยเซจัมพรพี่น้องเอ้ยนี่นี่สายเซจัมพรเลยหาหอยหาปูหากุ้งหาซิวกันลงมานี่พี่น้องนี่ยมืดเลยพี่น้องเอ้ยฉันบอกมืดมันสอนมันจิบวถึกน้ำกำลังมากไหม่รับน้ำกำลังขึ้นอยู่เนี่สมาชิกก็ได้ เน <laughs> นี่จะเป็นหดา,นาดทรายกะน้ำถล่มแหงดินมาคูเนเพื่อน็จะปลูกพักปลูกหมีแถวนี้แหละพี่น้องพักเนี้ยขาคีมเพื่อนเคชิน้ำพอสมควรนา่้ามมาเนาะแตะเลยได้อง่งหางพี่น้อง ่างน้ำเด้อจะเห็นหอยขึ้นเด้อ,อสีขึ้นยางเทิงละขึ้นเนี่ยเบิ่งเนี้ยนี่หนา้าเลยผักป่าคุณไม่ได้เห็มายยางบนม,มันแห้งคุณโอ้ย เด็อยุ่วิแม่แมหยุดบ่ยถึกหยุดบ่หยุดเลยจ้ะกุ้งถืออยู <h h <h ่มีแต่กุ้งมนี่มีแต่กุ้งพี่น้องนี่มืีสิบุคอยเห็นไปได้แหละจะกนเพิ่มเอาดิ้นออกกัน ปัป้าช่วยมาฉองกับพ่อหน่อยเจ้าขอพายเอาถุงแล้วกอากุ้มานะเออเขาาิบถือมันเป็นกุ้งเขาในบเห็นมันขันเทวินูดไทยบูถือตะเวนน่ะนี่นี่มีแตะกุ้งน่ารักเลยนี่นี่บรรยุทธะยิบยิบก่อนเนาะ

ขำๆคนนี้คน้าใครนี่ยเนี่ยบริยุทเอาขูมาดิยกขึ้นยกขึ้นนันบุมีสิ่งหน่อ่ะาโซ่ทธอชอบโบตุกน้ำนะแม่นี่แต่กุ้งพี่น้องเอ้ยนี่นีนี่ Tết đông đen, đông đen, đồng đen. Ừ. <laughs>

เด็กที่เป็นเชียงโอเคก็ได้ตาไมบจุดต้นไอ้แดงมาเริ่มไหลไปเรื่อยๆเลยคุณหักเล็กๆข้าวกระปุ ลกไปอมอเขากพนอยลงมาได้กุ้งได้ปลาตรงไหนชอด้วยชอลูกชาดาดแล้วบไก่บสดเ้อแล้วลแยลนก็ลงกันแล้นี่พี่น้องนี่นี่มิเตกุ้งนี่บระยุบนี่เด้นี่กระเด้เจ็ด มาอนนี้กัสิจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยมืดเลยบายบายสบายดี